อ่าโอเคเดี๋ยว ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับก็วันนี้มาที่ ร้านกาแฟ ผู้การ ซอยชาววังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ
ครับ
พี่เอ่อ ชื่อพี่อะไรครับ
อ๋อผมชื่อพนุษนาคเพชรนะครับ
พี่ปนุษนาคเพชรใช่ไหมครับ
ครับครับ
เราเปิดร้านกากาแฟผู้การชาววังนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ผมเปิดร้านกาแฟผู้การเนี่ยมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปลายปีนะครับก่อนก่อนก่อนจะเป็นโควิดนิดนึง
โอ้ก่อนโควิดนิดนึง อ๋อครับแต่ช่วงโควิดเราก็ยังเปิดนะ
นะครับ ช่วงโควิดเรายังเปิดปกติครับ
อืมแล้วก็เป็นร้านแบบสไตล์ยังไงเขาเรียกชาววังเลย
ก็เรียกเป็นสไตล์นอร์ดิกโดย เราปรับปรุงจากบ้านเดิมนะครับจากบ้านเดิมมาเป็นมาเป็นสไตล์นอร์ดิกแล้วเอาของเก่าเก็บโบราณเนี่ยของคุณพ่อคุณแม่ที่สะสมไว้ตั้งแต่สาวๆแล้ว
อ๋อครับ ครับ
มาเก็บเอาไว้แล้วก็เราเป็นร้านกาแฟที่ มีสามสไตล์นะครับก็เป็นสไตล์ที่นั่งข้างในได้นะครับเป็นสไตล์ที่นั่งข้างนอกได้ใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็ข้าง
โทษนะครับช่วงปีหกสามที่เปิดนี่เราเกษียณแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นผมเกษียณเลยครับเกษียณจากการเป็น
อ๋อโทษนะครับเป็นผู้การหน่วยงานไหนเผื่อใครอยากทราบ
อ่า
อ่าบอกได้
มีคนมีคนสงสัยมากนะว่าผู้เป็น
เออผู้การบางคนนึกถึงตำรวจทหารนะ
อ่าเป็นตำรวจทหารแต่จริงๆไม่นะเป็นผู้การการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ อ๋อ
นะครับ
เราก็อยู่มาหลายอำเภอใช่ไหมครับ
อยู่หลายอำเภอนะครับสุดท้าย
ส่วนใหญ่ในจังหวัดนคร
ส่วนใหญ่ในจังหวัดนครนะครับก็จะมีอำเภอลานสกา
ครับ
นะครับอำเภอท่าศาลา
ครับ
นะครับอำเภอทุ่งสง
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเพื่อนก็ไปเกษียณที่อำเภอปากพนังบ้านพ่อ
ปากพนังบ้านผมเหมือนกัน
อ่าบ้านน้องเหมือนกันครับ
ครับอ๋อก็คืออันนี้ร้านกาแฟเราตั้งใจเปิดช่วงเกษียณพอดีนะ
ก็พอดีที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของมรดกของคุณพ่อนะครับแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่ก็เสียไป
ครับ
นะครับก็เลย เอ่อเป็นที่ดินที่เป็นส่วนกลางของครอบครัวนะครับก็เลยไม่อยากจะสร้างบ้านขึ้นมาใหม่นะครับก็เลยได้ทำยังไงถึงจะให้เป็นที่จุดรวมศูนย์กลางของพี่น้องแล้วก็ของคนนครศรีธรรมราชนะครับก็เลยทำเป็นร้านกาแฟขึ้นมา
แต่ร้านกาแฟนี้จากที่เคยเห็นนี่ก็คือมาเกือบทุกอาชีพนะเด็กวัยรุ่นก็วัยรุ่นก็มี
ครับ
คนทำงานก็มีข้าราชการก็เยอะ
ครับ อ่าโดยเฉพาะ
เรียกว่า
อ่าโดยเฉพาะข้าราชการที่มานั่งคุยงานกันนะครับดีลงานกันอะไรพวกนี้ก็มา
อ๋อครับ
มากันเยอะนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะครับก็เริ่มทยอยเข้ามา
อ๋อครับ
นะครับ
ร้านนี้เปิดทุกวันไหมครับ
ร้านนี้เปิดทุกวันเลยครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แปดโมงถึงสิบแปด สิบแปดโมงหกโมงเย็นนะครับทุกวัน
อ๋อครับ
ไม่มีวันหยุดครับ
แล้วก็เราก็มีจุดเช็คอินถ่ายรูปมากมายในร้าน
ใช่ครับใช่ครับเราเราสร้างไว้ให้เป็นเป็นห้องรับแขกเมืองนครนะครับ
อ๋อครับ
อีกพื้นที่หนึ่งครับ
มาจากสนามบินก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากครับประมาณสักยี่สิบห้ากิโลเองครับ
คือตั้ง ตั้งจี พี เอส มาได้เลย
มาเลยครับมาเลยร้านก็ตั้งอยู่ที่หน้า
อ๋อ
ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซอยนี้ก็ตรงข้ามกับป้ายศาลากลางจังหวัดเลย
เข้าซอยมานิดเดียวนะ
นิดเดียวครับประมาณ
ประมาณไม่
ห้าสิบเมตร
เจ็ดสิบห้า
ห้าสิบเมตรนะถึงนะครับ
เมตร อืม ตรงนี้อยู่อยู่หน้าอะไรครับเป็นรถบ้าน
อันนี้เป็น เป็นรถตู้นะครับรถตู้ก็เรียกรถ CamperVan นะครับหรือว่าเป็นที่ใช้สำหรับออกไปท่องเที่ยวแล้วก็สามารถนอนพักผ่อนในรถได้
อ๋อครับ อ๋อ
นะครับเป็นเราใช้ชีวิตแบบ slow life
คล้ายๆตั้งแคมป์
การไปตั้งแคมป์นะครับไปตั้งแคมป์หรือว่าเราจะไปพักผ่อนแถวชายทะเลนะครับเดิมทีเนี่ยเราต้องไปจองโรงแรมอะไรทำนองนี้ครับเราก็ไปหาลานกางเต็นท์ที่ชายทะเลหรือไม่ที่น้ำตกหรือที่อุทยาน นะครับซึ่งซึ่งซึ่งก็ตอนนี้ลานกางเต็นท์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเพราะว่าการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนไปหลังจากโควิดนะครับเปลี่ยนไปเยอะขึ้นเปลี่ยนไปในทำนองที่ว่า
อ๋อครับ
ใช้รถส่วนตัวนี่มาทำรถบ้านรถนอนกันเยอะขึ้นเพื่อความสะดวกในการเดินทางนะครับ
ครับ นี่ทำมากี่ปีแล้วช่วงเปิดร้านกาแฟเลย
อ่าอย่างนี้นะครับแรงแรงบันดาลใจในการทำรถตู้คันนี้นะครับ ผมผมได้ดูใน YouTube ของของฝรั่งนะครับของชาวออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
ซึ่งเขาท่องเที่ยวเรื่องเอารถตู้ไปนอนตามชายทะเลตามอุทยานนะครับ แล้วก็เรามีแรงบันดาลใจว่าพอหลังจากโควิดเนี่ยการท่องเที่ยวนี่อาจจะเปลี่ยนไป นะครับเราก็เลยคิดจะทำรถตู้รถนอนขึ้นมา
ว่าช่วงโควิดนี้ก็จะเน้นความเป็นส่วนตัวนะ
ใช้ อ่าเน้นเรื่องความส่วนตัวแล้วก็เน้นคนมารวมตัวกันมากไม่ไม่กันรวมรวมตัวกันนะครับ
เนี่ยคนเน้นเที่ยวแบบครอบครัวนะไม่ให้ไปพบเจอ
เน้นเน้นเน้นเที่ยวแบบครอบครัวนะครับก็เป็นแรงบันดาลใจ หลังจากเกษียณแล้วนะครับเพราะว่า เอ่อเราเราได้มาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของ วิถีชีวิตของโลกนี่นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไป นะครับคนนี่เปลี่ยนไป เทคโนโลยีมือถือนี่ก็เปลี่ยนไปนะชุมชนก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าการท่องเที่ยวก็เลยเปลี่ยนไปด้วยก็เลยคิดจะทำรถบ้านขึ้นมาเพื่อเพื่อไปท่องเที่ยวนะครับเดิมทีเราไปนอนที่โรงแรมนะครับเราต้องจองไปใช่ไหมครับเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าที่พักส่วนหนึ่งแล้วนะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นค่าน้ำมันรถ อีกส่วนหนึ่งก็ค่าอาหารใช่ไหมครับ ก็เราบางทีเราคิดจะไป ในพื้นที่ที่ว่าเป็นเป็นพื้นที่ดังๆอะไรที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยบางทีก็เต็มใช่ไหมครับแต่พอเรามีรถบ้านเนี่ยเราเสียได้ค่าน้ำมัน นะครับก็สามารถเดินทางไปถึงได้แล้วก็ไปจอดนอนได้
เที่ยวได้ทั่วไทย
นะครับ อ่าเป็นชีวิต slow life ครับเที่ยวได้ทั่วไทยเลยรถนี้ไปสูงสุดมาแล้วก็คือไปถึง เอ่อที่ จังจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับเขาค้อ ไปที่จังหวัดเลจังหวัดอุบลไอจังหวัดบุรีรัมย์นะครับไปเที่ยวที่วังน้ำเขียวนะครับก็ไปมาแล้วนะครับไปที่เพชรบุรี ไปที่จังหวัด หาดใหญ่ จังจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับพอเราลงไปเที่ยวทางใต้ก็ไปไปหมดแล้วครับ แล้วก็ทุกอาทิตย์นะครับผมก็จะออกไป พักผ่อนแถวชายทะเลที่อำเภอขนอมสีชน
ครับ
ลานสกาอะไรตรงนี้ปากพนังก็เคยไป
อ๋อครับ
นะครับปากพนังเนี่ย
ส่วนใหญ่ภูเขากับทะทะเลนี่ผู้การชอบไปแนวไหนมากกว่า
ถ้าถ้าให้บอกตามตรงนะผมผมชอบแนวแนวทะเล
ทะเลนะ
แนวทะเล
มันไม่ร้อนด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไง
มันไม่ร้อนครับ
อ๋อ
คือคือเราพอเรา set set รถนอนเซ็ตเต็นท์เซ็ตเก้าอี้อะไรแล้วเนี่ยเราก็นั่งพักผ่อนสักเดี๋ยวก็ถ้าร้อนๆเราก็ลงเล่นน้ำ
อ๋ออาจจะชอบฟังชอบฟังเสียงคลื่นด้วย
น้ำทะเล จะฟังเสียงคลื่นนอนได้สบายเลยครับ
อ๋อ
แต่ว่าที่ที่น้ำตกก็เคยไปอยากอยากนอนพักผ่อนกันเพราะว่าบรรยากาศน้ำตกมันจะต่างกับ
อืม อ่ะอีกแบบหนึ่ง
ชายทะเลแบบหนึ่งมันจะเย็นนะครับแล้วก็ ทำให้ บรรยากาศในการนั่งเนี่ยไม่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
อ๋อ
อยากร้อนๆก็ลงไปแช่น้ำตกได้ นะครับ
อ๋อได้
บ้านเราก็มีเยอะด้วยนะครับน้ำตก
อันนี้ตอนทำตอนแรกนี่เราเราออกรถใหม่เลยว่ารถเราเคยใช้มาแล้วก่อนปรับปรุง
เป็นรถนี้เป็นเป็นเป็นรถมือสองนะครับเป็นรถมือสองเป็นรถมือสอง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่เราจะพาชมรายละเอียดด้านใน
รายละเอียดภายในนะครับ
เพราะเอารถมือสองมาก็คือประหยัดรถไปด้วย
มา มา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 ตกแต่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นรถก็ราคาไม่แพงครับประมาณแสนกว่าบาทเองประมาณแสนห้า
อ๋อ
ไม่แพงเพราะว่าเป็นรถที่ว่าใช้มาหลายปีแล้วนะครับ
อันนี้ติดแก๊สด้วยไหมครับ
อันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียว
น้ำมันนะ
ครับ
แต่น้ำมันมันคงทนกว่านะระยะยาว
ใช่ใช่ใช่ครับมันมันรักษาเครื่องได้ด้วยแล้วก็มันไม่อันตรายด้วยนะครับ
มันไม่มันไม่ต้องดูแลเยอะเหมือนเหมือนติดแก๊ส
มัน ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพาชมรถดีกว่า
ได้ได้ครับได้
อ่าครับ อ่านี่ครับจากบริเวณด้านหน้ารถอ๋อนี่ติดสติ๊กเกอร์อะไรครับเนี่ย อ๋อลิเวอร์พูลอ๋อทีมฟุตบอลเหรอครับ
สติ๊กเกอร์ลิเวอร์พูล เป็นทีมโปรดตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนนะครับชอบดูบอลชอบดูฟุตบอลแล้วก็เป็นคนที่เล่นฟุตบอลด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อนี่คือ
ก็ แนะนำนิดนะครับว่ารถรถ campervan คันนี้นะครับเป็นรถ ตู้หลังคาสูง
อ๋อครับ
นะครับหลังคาสูงแล้วก็ เหมาะกับ คนที่มีความสูงในการเดินข้างในได้สะดวกนะครับซึ่งภายในนอกรถเนี่ยก็จะจะแนะนำว่า
อ๋อ
เราจะมี awning นะครับ awning กลางออกมาเนี่ยไว้สำหรับนั่งทานกาแฟ
ครับ อ๋อ
นะครับทานกาแฟนะครับแล้วก็ มีปลั๊กไฟ ที่เสียบออกมาจากนอกรถได้
อันนี้เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเวลาไปข้างนอก
อันนี้เป็นเป็นเป็นอันนี้เป็นใช้ใช้ไฟจาก ไฟบ้าน
อ๋อไฟบ้าน
นะครับไฟบ้านไฟจากโซลาร์เซลล์ก็มีส่วนหนึ่งด้วย
อ๋อ
นะครับ ทีนี้ไอไอไอตัวนี้เป็น เป็น ramp เป็น ramp ที่ว่าใช้สำหรับรองล้อเวลารถติดรถอะไรนะครับตัวนี้
ครับ อืม
ก็ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็เป็นไฟไว้ส่องกลางคืน นะครับไว้เวลาใครเข้ามาข้างรถเนี่ยเวลาเรานอนเนี่ยก็ส่องเข้าไปก็จะดูได้นะครับ
อ๋อ อ๋อครับนี่ครับ
มาดูด้านหลังรถนี่ครับ
ด้านหลังนี้เก็บอ๋อมีที่นอนเก็บไว้ด้วย
ด้านหลังนี่ก็จะจะมีประมาณสี่ช่องนะครับ
ครับ
ช่องแรกนี่ก็จะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับตัวประมาณสองกิโลวัตต์นะครับจะใช้ใช้ภายในรถได้
อ๋อ
นะครับเวลาเราเวลาเราสตาร์ทใช้เนี่ยก็เรายกขึ้นมาตั้งข้างนอก
อ๋อครับ
ใช้ใช้น้ำมันเบนซินขนาดสองกิโลวัตต์
อ๋อ
สองพัน สองพัน กิโลวัตต์ก็ใช้ไฟภายในได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น
ครับ เสียบ
ไมโครเวฟแอร์
อ๋อ ต้มกาแฟได้ด้วยไหม
ต้มกาแฟได้ด้วยนะครับ
อ๋อไฟอะไรก็ได้หมดนะ
ครับทีนี้ทีนี้ช่องนี้ก็เป็นช่องเก็บเก็บอุปกรณ์เครื่องครัว
อ๋อ
นะครับ เครื่องอาบน้ำ
ครับ
นะครับ เป็นเครื่องครัวเครื่องอาบน้ำ
อ๋อแก๊สปิกนิกก็มี
อ่ามันปิกนิกปิกนิกก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นพวกใช้ไอตัวสมอบอกอะไรอุปกรณ์ชีวะเราเก็บไว้ในนี้ นะครับส่วนนี้ก็จะเก็บพวกเครื่องนอน
อ๋อ ครับ
นะครับเครื่องนอนก็จะเปิดทางด้าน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  ด้านบนนี้ นะครับ ก็จะเก็บพวกเต็นท์พวกอะไรนะครับ
ครับ อ๋อนี่อันนี้จุดอ๋อเก็บของเหมือนกัน
อ่าอันนี้อันนี้ช่องช่องนี้ก็เป็นเก็บของเป็นเก็บเต็นท์นะครับ เก็บเต็นท์
ครับ
เก็บปลั๊กไฟเก็บเก้าอี้เก็บอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ช่องนี้ก็ใส่น้ำดี
อ๋อครับ
นะครับเป็นน้ำจืดใส่ไว้ได้ประมาณห้าสิบลิตรนะครับภายในรถเนี่ยเราใช้
อ๋อครับ
ในการปรุงอาหารได้นะครับในการล้างถ้วยล้างชามได้นะครับ
แต่ว่าแกปิกนิกเนี่ยเรามาปรุงข้างนอกได้ใช่ไหม
มาปรุงข้างนอก
อ๋อครับ
ปรุงข้างนอกเวลาเราตั้งครัวนี่เรามาตั้งตั้งกันด้านนอกนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ให้ดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เป็นท่อ พี วี ซี
อ๋อครับใช้ใช้ทำอะไรครับ
ท่อ พีวีซีสามนิ้วนะครับ
ครับ
อันนี้เราเราไว้ใส่น้ำใส่น้ำใส่บรรจุน้ำนะครับนี่เป็นน้ำอาบน้ำได้อาบน้ำได้นะครับเพราะว่าเพราะเราทำห้องน้ำข้างรถไปตรงนี้
อ๋อ อันนี้ก็อาบน้ำตรงนี้เวลา อ๋อครับ อ๋อ
อ่าถ้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะกางให้ดูเป็นห้อง
แต่เวลาถ้าเราเดินทางหลายวันเนี่ยเราซื้อน้ำมาเติมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเราเราเติมให้เต็มก่อนก็ได้ในรถประมาณแปดสิบลิตร
อ๋อ
อ่าตรงนี้สามสิบลิตรข้างในรถอีกประมาณห้าสิบลิตรซึ่งถ้าเราใช้ประมาณสักสองวันเนี่ยก็
แต่
สบายสบาย
อ๋อแต่ถ้าหมดเราก็ซื้อน้ำจากร้านค้ามาเติมอะไรได้ใช่ไหมระหว่างทาง
นะครับแต่ว่าถ้าเรา แต่ว่าถ้าเราอ่าได้อันแต่ว่าถ้าเราไปลานแคมป์เนี่ยที่ลานแคมป์ก็จะมีห้องน้ำไว้ให้ใช้อยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับเป็นเป็นห้องน้ำสาธารณะนะครับ
เออเดี๋ยวถามหน่อยเวลานอนนี้นอนข้างในหรือว่า
นอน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 
กางกางเต็นท์นอนข้างนอก
นอนนอนข้างในครับ
ข้างใน
นอนข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวแยกดูภายใน
อ๋อ ได้ได้
ดูภายในนะครับ
นี่ครับ
อันนี้ก็เป็นบันไดสำหรับขึ้นไปบนหลังคาใช่ใช่บรรทุกของกับหลังคานะครับ
อ๋อบันไดเวลาขึ้นไปหยิบของหยิบอะไร อ๋อ
อันนี้ก็เป็น
นี่จะเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์นะ
ครับ
ใครไปเจอก็ทักทายกันได้
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นการโปรโมทร้านไปในตัวนะครับใครก็มาก็
อ่า ส่วนใหญ่ไปเราเจอแบบเพื่อนร่วมทางสไตล์มาตั้งแคมป์ด้วยเหมือนกันไหมเจอบ้าง
ก็เหมือนกันเลยครับคล้ายคล้ายกันเป็นเป็นคนที่วัยเกษียณแล้วหกสิบปีขึ้นไปก็เข้ามานะครับมาใช้ชีวิต
เจอบ้างนะ อ๋อ ครับ
แคมป์ด้วยกันอันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟ
อ่านี้
เอ ซี นะครับเสียบไฟบ้านนะครับเราใช้ไฟบ้านเสียบเข้าไปใช้ภายในรถได้
อ๋อ
นะครับ
ที่ที่เที่ยวบางที่ก็ก็มีให้เสียบเหมือนกันใช่ไหม
ที่ที่เที่ยวถ้าเป็นแคมปิ้งเนี่ยเขาจะมีปลั๊กไฟไว้ให้เสียบเลย
อ๋อครับ
แต่แต่ว่าถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ใช้โซลาร์เซลล์ได้
แต่ถ้าเราไปแบบที่ธรรมชาติจริงๆอาจจะไม่มีนะชายทะเลบางที่
อ่าใช่ใช่ อ่าหรือว่าเราใช้เครื่อง generator มาต่อพ่วงก็ไปได้นะครับ
อ๋อครับ
ทีนี้ก็ให้ดูหน้ารถนิดนึงครับ หน้ารถเราก็มี วิทยุ
อ๋อ
นะครับไว้สื่อสารระหว่างรถด้วยกันนะครับถ้าเราไปสามคันนี้ก็สื่อสารกันว่าเดินทางถึงไหนอะไรยังไง
ครับ
แจ้งข้างหน้าว่ามี
อ๋อ
รถหนาแน่นไหมมีอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
ที่ตั้งกล้องอะไรก็มีครบเรียบร้อยนะ
มีมีครบเรียบร้อยเลยครับ ก็มีตัว จี พี เอส ด้วยนะครับมีสำหรับตัววัด วัดลมล้อ นะครับตรงนี้ได้มีวัดลมล้อนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งซึ่งข้างในทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนดำเนินการเองทั้งหมดเลยโดยไม่ต้อง
อ๋อ
จ้างช่างข้างนอก
อันนี้เป็นเครื่องวัดอะไรเป็นเป็นไฟ
อันนี้อันนี้เป็นปั๊มลมนะครับเป็นปั๊มลมปั๊มลมที่ใช้เติมเติมล้อเนี่ยครับ
อ๋อปั๊มลม พอเติมล้อได้ด้วย
ทีนี้ผมมามาใส่ในในท่อน้ำอัดลมเข้าไปให้ให้น้ำมันมีแรงดันเพิ่มขึ้น
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ
อ่านี่เป็นเป็นเป็นเทคนิคในการใช้ใช้งานนะครับ
เออแล้วพอเราจากจากรถรถรถตู้บ้านธรรมดาเนี่ยพอเรามาติดแบบนี้เนี่ย น้ำน้ำหนักรถมันเพิ่มเยอะไหมต้องใส่ลมยางเพิ่มเยอะไหม
เออ เออจริงๆจริงๆรถตู้ขนาดเนี้ยมันอยู่ประมาณสักสองพันสามร้อยกิโล
อ๋อครับ
ทีนี้พอเราลื้อเก้าอี้ออกไปเนี่ยเก้าอี้นี่มีน้ำหนักประมาณเกือบพันห้า
โอ้เยอะ โอ้มัน
ทีนี้เราใส่ไปเป็นเครื่องเบาๆทั้งนั้นเองครับ
มันมา มันมาถ่วงสมดุลกันได้
เป็น ก็ก็พอดีเลยครับพอดีเลย
กับอุปกรณ์ที่ติดใหม่นะกับสิ่งที่ถอดไป
ใช่ครับใช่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 
อ๋อก็เลยเราไม่ต้องเรื่องน้ำหนักไม่ต้องกังวล
ไม่ ไม่น้ำหนักไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องปรับโช้คอะไรเยอะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยครับใช้โช้คธรรมดาแล้วก็เติมเติมลมรั่วธรรมดาของรถบรรทุกไอ้
อ๋อ
รถไอ้รถตู้ทั่วไปเนี่ยครับ
เพราะว่าเราเบาะอะไรออกมันหนักเหมือนกันนะพวกนั้น
ใช่ครับน้ำหนักประมาณเกือบพันพันห้าร้อยกิโลนะ
อ๋อแต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นอุปกรณ์พวกที่นอนพวกอะไรนะ
บาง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 น้ำหนักไม่มาก
อ่าพวกนี้ก็หนักไม่มากพวก
ไม้ไม้ก็อ่าใช้ไม้ก็ใช้ไม้สนรัสเซีย
บันได
นะครับเดี๋ยวจะพาให้ดูดูภายใน
อ๋อ ครับครับ ส่วนใหญ่จะออกแคมป์ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมผู้การ
ไปไปทุกวันเสาร์เลย
อ๋อทุกวันเสาร์
หรือไม่ก็เย็นวันศุกร์ก็จะได้สองคืน
อ๋อ แต่ถ้าไปภาคอื่นนี่ก็ไปหลายวันหน่อยนะ
ก็ก็ต้องไปเป็นสิบวันเลย
อ๋อครับ
นะครับไปเป็นสิบวันเลย
แต่ถึงแม้ผู้การไม่อยู่ก็ร้านก็เปิดตลอด
อ่าเปิดตลอดครับเปิดตลอดเลยมีมีลูกชายเป็นคนดูแลอยู่นะครับ
อืม อ๋อนี่ด้านในครับ
อันนี้ด้านในนะครับ
อ่าตู้นี้ตามก่อนตู้อะไรตู้แรก
อันนี้ตู้ตู้นี้ก็เป็นตู้ไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้า
ครับ
นะครับเก็บเสื้อผ้าเก็บของใช้ต่างๆที่เราเดินใช้เดินทางนะครับไว้ใส่ในนี้หมดเลยนะครับก็สองคนนี่ใส่สบายเลยนะครับตู้เสื้อผ้า
อ๋อ อ๋อครับอ๋อดีนะ
ครับ
เราไม่ต้องเอากระเป๋าเสื้อผ้าใหญ่ๆนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยอ่าใช้ใช้
อ๋อ คล้ายๆเป็นรถบ้านนะ
ใช้เป็นรถบ้านเป็นรถบ้าน
อ๋อแบบนี้เราเรียกรถบ้านได้ไหมเกือบเกือบ
แบบแบบนี้เขาเรียกรถ campervan
อ๋อ campervan
แต่มันถ้าเป็นรถบ้านรถ motorhome เนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง
อันนั้นจะใช้รถกระบะเป็นคนเป็นเป็นใช้ใช้เป็นตัวทำแต่ว่าถ้าเป็นรถตู้
อ๋อ แต่อาจจะมีความคล้ายกันบางเรื่อง
คล้ายกันคล้ายกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถตู้เนี่ยเราเรียก
อืม
campervan นะครับ campervan ที่ไม่มีห้องน้ำนะครับไม่มีห้องน้ำ
อ๋อ อืม อ๋อรถบ้านมันจะมีห้องน้ำนะ
แล้วก็ มีห้องน้ำครับอ่าตรงนู้น
อ๋อนี่ครับ
นี่ชั้นสองก็เก็บพวกจานพวกช้อนอะไรพวกนี้ครับอ่า
อ๋อเรียบร้อย
เป็นพวกจานพวกช้อนเครื่องครัวเครื่องครัว
อ๋อครับ
อ่านะครับ
วันนี้จะเห็นว่าอันนี้ก็มีปลั๊กไฟเหมือนกันนะเสียบ
อ่ามีปลั๊กไฟไว้ใช้ภายใน
ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรได้หมด
อ่าใช้ภายในได้นะครับมีตัว
อ๋อ
อ่า ยู พี เอส นะครับ
หรือถ้าพาโน้ตบุ๊กโน้ตอะไรก็ต่อไฟได้
อ่าต่อได้เลยนะครับอันนี้ก็ไว้ใส่ อุปกรณ์ ล้างจาน
อ๋อครับ
นะครับอุปกรณ์ล้างจาน ครับหรือ พวก เตาปิ้งขนมปัง
อ๋อครับ
อ่านะครับ
ส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยวนี่พกอาหารแห้งอะไรไปบ้างครับไปตามนี่มาม่ากาแฟพวกนี้
ก็มาม่ากาแฟหรือว่าอาหารสดเพราะเรามีตู้เย็นในรถด้วย
อ๋อมีตู้เย็นด้วยอาหารสดก็ได้
อ่าเรามีตู้เย็นอ่าเรามีตู้เย็นเนี่ยอยู่ในรถครับ ตู้เย็น
อ๋อ แต่ไฟที่เราชาร์จแต่ครั้งเพียงพอกับตู้เย็นนะเพียงพอ
ก็เพียงพอครับเพียงพอ
ส่วนใหญ่จะ
บางบางส่วนถ้าถ้าถ้าแบตเตอรี่หมดเราก็ใช้ อ่า
เพราะบางที่มันมีปลั๊กให้เสียบด้วยนะ
ใช่ใช่
แล้วแต่สถานที่
ครับ
นี่ครับตู้เย็นอะไรพร้อม
มีตู้เย็นนะครับอย่างตัวนี้มีแอร์ด้วย
เพราะนี่ตู้เย็นยังเสียบอยู่เลยนะ
อ่าเสียบอยู่อันนี้มีแอร์
ครับ
แอร์เคลื่อนที่
อ๋อ
มีแอร์เคลื่อนที่หกหกพันวัตต์
เพราะว่ากลางคืนเราใช้นอนเรามันต้องปิดหมดนะ
มามันปิดหมด
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็มีตัวไมโครเวฟด้วย
อ๋อ
นี่ไมโครเวฟนะครับ
เอาไมโครเวฟเอามีครบเอาไฟด้านในก็สวยงาม
ครับ มีไฟอ่ามีไฟนี่เปิด นี่เปิดไฟ <laughs> สวิตช์ไฟ
อ๋อ
นะครับเรามีกาต้มน้ำนะครับไว้ชงครับ
แต่ แต่เหมือนของพวกด้านในก็ก็เหมือนที่ผู้การบอกตอนแรกว่าของไม่ได้มีน้ำหนักเยอะนะส่วนใหญ่
ไม่มีเป็นเบาๆนะครับ
เออเบาเบาเบาเผลอๆเบากว่าบอกเก่าอีก
อย่างอย่าง อย่าง อย่างหลังคานี่ก็เป็นไม้สนรัสเซีย
อ๋อ
นะครับน้ำหนักไม่มากนะครับแค่สองสามกิโลเองนะครับ
เวลาเราขับขึ้นเขาอะไรนี่ก็สบายสบายใช่ไหม
สบายสบายเลยครับ
ไม่รู้สึกหนักอะไรนะรถ
ครับนี่ข้างในก็มีซิงค์ล้างจานด้วย นี่ครับมีซิงค์ล้างจาน
อ๋อ
นี่มีน้ำออกมา
อ๋อ
ไว้ล้างจานนะครับ
อันนี้ติดทีนึงตั้งตั้งแต่ติดนี้เราเรายังไม่ไม่เคยซ่อมไม่เคยเปลี่ยนใช่ไหม
ยังเลยครับยังเลยยังใช้ได้ใช้ได้ตลอดเลยนะครับ
ทนนะโอ้ นี่ครับ
ซิงค์ล้างจานไม่เวลาล้างจานล้างแก้วน้ำล้างกาแฟอะไรพวกนี้ครับ
โอ้มีทีวีด้วย
มีทีวีด้วยครับมีทีวี
อันนี้เวลานอนนี่เรานอนเราต้องยกปูอะไรไหมหรือว่านอนบนนี้ได้เลย
นอนนอนบนนี้เลยครับเตียงเตียงที่เราใช้เนี่ยเป็นเตียงห้าฟุต
อ๋อครับ
เตียงห้าฟุตกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบเซน
คือถ้าไปสองคนก็ได้อยู่
ความยาวก็ประมาณสองสองเมตรก็ประมาณเตียงห้าฟุตดีๆนี่เองนะครับเป็นเตียงที่เนี่ยใช้เบาะ
อืม
มาทำดำเนินทำนะครับไม่มีทีวี
อ๋อ แต่เหมือนถ้าใครไปแบบครอบครัวมีลูกเล็กๆสองคนนี้ก็พออัดกันได้อยู่สี่คนนะ
ก็ก็สบายเลยสบายเลยครับ
นอนได้
มีมีทีวีนะครับมีทีวี
ครับ
อ่าอันนี้ก็ทีวีเราติดดาว
อ๋อ ทีวีนี่เราติดจานเรียบร้อยเอ้ย
เราติดจานดาวเทียม
อ๋อครับ
อ่าติดจานดาวเทียมได้
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันพ่วงกับสัญญาณเน็ตได้ด้วยนะ
นะครับ ใช่ใช่ใช่นี่อันนี้ก็ใช้พ่วงพ่วงสัญญาณเน็ต
บางอย่างดูผ่าน YouTube ได้ อืมครับ
อ่ามือถือนะครับ
อ๋อ ด้านในสบายฮะดูจากด้านนอกเหมือนจะแค่พอด้านในกว้างหลายอย่าง
ครับ ว่างเนี่ยน้องน้องขึ้นมาดูน้องขึ้นมาดู
อ่าครับนี่ครับ
ขึ้นมาดูเลย
อ่า
นี่ตรงนี้ก็ใส่เครื่อง อ่าอ่าเป็นเจลพวกไอ
อ๋อ อุปกรณ์ พวก
ไอเครื่องอาบน้ำนะครับ
อ่าคือมีครบทุกอย่าง
อาบน้ำครับ
โอ้สบายสบาย
เนี่ยเดี๋ยวผมผมให้ดูห้องน้ำเคลื่อนที่ด้วย
นี่ครับ อ๋อมีด้วย
เราเราเราไปไหนก็เราพกน้ำเคลื่อนที่ไปด้วย อันนี้เตรียมตัวจะไป
โอ้นี่ครับ
เตรียมตัวจะไปแคมป์ที่วัดเราะ วัดเราะเนื่องจากเขามีวัดเราะที่ท่าศาลาเขาจะมี
อ๋อ
ทำบุญทานไฟเราก็จะเอากาแฟไปบริการให้พี่น้องกินฟรี
เพราะว่า ไม่ต้องตื่นแต่หัวรุ่งด้วยนะ
ไม่ต้องตื่นแต่ว่ารุ่งเราไปนอนนั่นเลยไปนอนแคมป์กันที่นั่นเลยครับแต่ว่างๆไปนะครับวันที่ยี่สิบ
อ๋อ อืม อ๋อ
หกนะครับให้ทานไฟที่วัดเราะ นะครับ
อืม โอ้เก็บเก็บได้หลายอย่างมากครับนี่
อันนี้ก็เป็นเป็นห้อง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับ
อ๋อ
อ่าเรามีห้องน้ำกลางห้องน้ำไว้ข้างรถ
อ่านี่ครับ
นะครับก็นั่งถ่ายถ่ายหนักถ่ายเบาได้
โอ้ดี
แล้วก็มันแยกชิ้นส่วนได้สามารถเอาไปทิ้งได้เลย
อ๋อครับ
อ่านะครับ แยกชิ้นส่วนไปได้เลย
อ๋อมาตรฐาน
อ่า แล้วก็ไปทิ้ง ในห้องน้ำสาธารณะนะครับไม่ไม่เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับ อ๋อนี่ครับที่นอนอะไรสะดวกเก็บของได้เยอะจุ
ใช่ครับ คือหมายถึงเป็นเหมือนบ้านหนึ่งหลังเลย
โอ้อะไร
เราไปไหนก็มีความพร้อมหมดเสื้อผ้า สบู่ยาสีฟันนะครับ
ครับ
เครื่องใช้ไม้สอยอะไรคือเหมือนกับบ้านหลังเลย
อ๋อณณตอนนั้นนี่ที่ทำนี่เรากี่ประมาณเป็น
เรามีครบเลย
แสนเท่าไหร่ได้แสนกี่แสน
ตอนนั้นตอนนั้นที่ผมซื้อรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนห้า
อ๋อ
นะครับแล้วก็ ใช้อุปกรณ์ตกแต่งซื้อเครื่องไอ้พวกนี้ก็ใช้ซื้อไม้เนี่ยซื้อที่นครมาเลย
อันนี้เราเราซื้อเอง
แล้วก็เราสั่งจากของที่มาจากไอ้ลาซาด้าอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ก็อยู่ที่ประมาณ
นี่ช่างนี่เราติดต่อช่างทั่วไปหรือว่าช่างตามอู่รถ
อันนี้ผมทำเองเลย
อ๋อทำเอง
ทำเองเลยครับเลื่อยไม้เอง อ่าตัดไม้เองอะไรทำก็ประกอบเอง
อ๋อ คือทำทำกันทำกันที่บ้านเลย
ทำกันที่ที่ร้านเนี่ยครับที่ร้าน
อ๋อเราเราไม่ได้เอารถไปไว้ที่ร้าน
ไม่ไม่ได้ไปไม่จ้างใครทำเลยเราทำเองหมดเลย
อ๋อ
ก็งบประมาณในการดำเนินการนี่อยู่ที่ประมาณ อ่าแสน แสนนิดนิดไม่เยอะ
อ๋อแต่ตอนตอนแต่แต่ณปัจจุบันนี้ของบางอย่างอาจจะถูกลงนะ
ก็รวมได้เบ็ดเบ็ดเสร็จ ถูกลงถูกลง
โดยเฉพาะพวกเทคโนโลยีนี่ก็อาจจะ save off ไปได้เยอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีคู่แข่งเยอะแล้วก็คนนี่มาหันมานิยมในการเที่ยวรถบ้านเยอะขึ้น
อ๋อ ครับ
ทำให้มีการแข่งขันกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นไอ้ของพวกนี้ อันนี้ของนี้รัดรัดไว้เวลาเดินทางเนี่ยมันมันจะไม่หลุด
อ๋อครับ
อ่ามัน อย่างเงี้ยอันนึงเสียบาทเองซื้อจากลาซาด้า
อ๋อครับ
นะครับ ไม่แพงเพราะฉะนั้น รถบ้านนี่ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่มี อายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็เราไปเที่ยวกับครอบครัวไปกับแฟนสองคนนะครับ
อ๋อ และ
ค่ำไหนเราก็นอนนั่นใช้ชีวิต
แล้วก็เราขับรถ
slow life
ผู้การขับเองหมดเลยใช่ไหมรถ
ผมขับเองหมดครับ
อ๋อก็เรียกว่ายิ่งอายุเยอะนี่ถ้าได้ขับรถเองมันจะได้บริหารสมองด้วยนะก็เรียกว่า
ใช่ใช่ใช่
ฝึกสมาธิ
เพราะเราใช้ความเร็วไม่เร็วไม่เร็วนะประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง
อ๋อ
อ่า
ว่าการไปที่ต่างๆมันทำให้แบบตื่นตัวนะ
ได้ได้ตื่นตัวแล้วได้ปล่อยอารมณ์ได้เต็มที่เราไม่ต้องรีบกลับ
อืม เห็นเขา
ไม่ต้องอะไรไม่ต้องรีบมาประชุมแล้ว
เห็นเขาว่าป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยไปท่องเที่ยวเพราะถ้าอยู่แต่บ้านบางทีมันอาจจะอยู่กับข้อมูลเดิมๆนี่ครับ
ได้ได้ ใช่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  ครับ
ก็ ใช้บ่อยที่สุดคุ้มคุ้มค่าแล้วยังคิดว่าตอนนี้
ผมคิดว่าตั้งแต่ผมทำรถบ้านเนี่ยทำให้ชีวิตกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไปไหนแล้วก็พาครอบครัวไปด้วย
อ๋อ ครับ
นะครับถ้าถ้าถ้าไปไปมอไซค์เนี่ยเราไปคนเดียว ใช่ไหมครับรถ
มอเตอร์ไซค์เสี่ยงกว่านะบางที
อ่าแต่ว่าถ้าเราใช้รถรถตู้รถบ้านเนี่ยแต่พาครอบครัวไปด้วยก็ไม่ต้องเป็นห่วงที่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราไปกันทั้งสองสองคนก็ทำให้ชีวิตเนี่ย
อ๋อ
เอ่อมีความสุขมากขึ้นแต่ที่สำคัญนะครับ
ครับ
เราได้ไปพบเพื่อนใหม่
อ๋อตามที่เที่ยว
อ่าอ่าใช่บางทีเราไปนี่เราไม่เคยรู้จักกันเลยแต่ว่าเรามีแนวคิดเดียวกันนะครับพอไปตั้งรถเข็มอะไรเสร็จปั๊บเนี่ยเราเอากับข้าวไปให้เนี่ยผูกมิตรกันอีกบางทีรู้จักคนที่อยู่จังหวัดเลยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าถ้าเราไปธรรมดาเนี่ยจะไม่รู้จักกันแต่พอมาจอดจัดเป็นพบ
อ๋อ
รถรถรถบ้านเนี่ยครับมาจอดสามสี่คันนี่เราก็เดินคุยกันแล้วก็มาดูว่าตรงนั้นใครทำอะไรตรงไหนอะไรก็มาแนะนำกันต่อกันไปอีก
อ๋อ มา
นะครับเรื่องพวกนี้ก็เอาไปบางทีก็เอาไป
อ๋อครับ
เลียนแบบไปทำอะไรเป็น ดี ไอ วาย ก็เรียก ดี ไอ วาย ใช้ขึ้นมาทำขึ้นมาเอง
อันนี้สมมติเราไปพักที่ไหนแล้วฝนเกิดตกหนักนี่คือกันฝนได้หมดเลยใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้กันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ต้องกลัวเลยแต่ว่าถ้าเป็นเต็นท์ที่ว่าสนามถ้าบางทีฝนตกนะก็
อืม อาจจะ ยุ่งยากหน่อย
ยุ่งยากนิดหนึ่งแต่ว่าอันนี้เรานอนในรถสบายเลย
อ๋อ
แล้วอากาศบ้านเราตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับมีพัดลมใช้ มีแอร์เคลื่อนที่ใช้นะครับก็มีความสุขแล้วนะครับผมคิดว่า วัยนี้นะเราสามารถใช้ได้ไปถึงอายุแปดเก้าสิบปี
ก็
นะครับถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยก็ไปได้ตลอด
ถ้าใครพอมีความรู้เรื่องช่างอยู่บ้านนี่ทำเองได้เลย
ทำเองได้เลยครับ
หรือไม่ก็จะซื้ออุปกรณ์มาเองไปถ้าใครทำไม่เป็นก็ไปจ้างช่างได้
ใช่ใช่ใช่เป็นจ้างจ้างเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับไปบอกดีไซน์เขาอะไรเขา
เพราะว่าดูแล้ว
ว่า
อาจไม่ไม่ค่อยยุ่งยากอะไรนะติด
ครับ
แต่ละอย่าง
ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเลยเรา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 ทำตามตามที่ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง
คือ คือช่างทั่วไปก็น่าจะทำได้นะถ้าใครทำไม่เป็นก็คือ
เข้าใจนะ
พื้นฐานเลย
ครับ
นี่ครับ
มันมันเอาเฟอร์นิเจอร์ลอยแล้วก็ไปติดตั้งเนี่ยเราสามารถต่อได้หมด
ใช่เหมือนบันไดปีนอะไรแล้วก็ติดเองได้
นะครับของ ครับ อ่าติดเองได้ครับไม่ยากอย่างโอนิ่งนี่ผมทำติดเองหมดเลยครับซื้อมาแล้วก็มาติดเองทำเอง ทั้งคันนี่แทบจะบอกได้เลยว่าเราทำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่ได้มีจ้างอะไรตรงไหนเลยครับ
อืม อ๋อครับ คือมันจะได้บรรยากาศอีกแบบต่างกับต่างกับไปพักที่ตามโรงแรมนะ
ใช่ครับ
คืออันนี้มีอิสระด้วยแล้วก็
ใช่
ประหยัดค่าใช้จ่ายแต่เรื่องค่าใช้จ่ายอาจจะไม่ต่างกันมากแต่ว่ามันจะได้ความสุขอีกแบบหนึ่ง
ใช่
ใช่คือผู้การชอบแบบนี้มากกว่า
คือ เราได้พบเพื่อนใหม่อยู่เลยนะอ่า
ใช่ อ่า
ตั้งแต่ผมทำรถบ้านมาเนี่ยผมมีเพื่อนขึ้นมาเป็นพันคนเลย แล้วมีกลุ่มเที่ยวด้วย
อืม
นะครับภาคใต้นี่ก็ตอนนี้ตอนเยอะขึ้นแล้ว แล้วผม การันตีได้เลยว่าในภาคใต้นี่เรามีภูเขามีทะเลนะครับมีน้ำตก นะครับมีพื้นที่ชายหาดอะไรเนี่ยแล้วก็แต่ละที่ปลอดภัยมาก
อ๋อใช่
นะครับบางทีเรา ไปบ้านเพื่อนนะครับไปในเมืองเนี่ยอย่างผมไปหาดใหญ่นะเดิมทีเนี่ยเราต้องไปอาศัยห้องของเพื่อนหรือว่าลูกของเพื่อนนอนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่พอเรามีรถบ้านเนี่ยเราจอดหน้าบ้านได้เลยขออาศัยเสียบไฟนิดเดียว
และบางทีพักตามรีสอร์ทตามโรงแรมเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆด้วยเพราะมันต่างคนต่างไปมัน
ใช่ ใช่ใช่
ความเป็นส่วนตัวมันเยอะกว่า
ใช่พอมีพอมีรถบ้านเนี่ยรู้จักกัน
ครับอืมนี่ครับ
อ่า ก็ทำให้มีมิตรภาพมากขึ้นนะครับเรื่องเรื่องพวกนี้ผมเข้าใจว่า
อ๋อ
ถ้าใครมีกำลังนะครับ ใช้เงินทุนก็ไม่เยอะนะครับลองหันมาดูว่ารถบ้านเนี่ยเป็นการตอบโจทย์เรื่องการเดินทางการท่องเที่ยวแบบสมัยใหม่ได้นะครับ
ก็ ไม่เยอะ ใช่แล้วก็
ครับ
น้ำมันก็กินปกติกินน้ำมันปกติใช่ไหมก่อนจะติดกับหลังติด
ปกติเลยครับปกติเลยครับก็อันนี้ประมาณสิบห้าสิบหกกิโลลิตร
ปกติเลยอ่า เพราะส่วนใหญ่มันใช้พลังงานไฟฟ้าหมดเนาะของทุกอย่าง
ครับ ใช่ครับ
นี่ครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันหน้ารถหน่อย
ครับ
นี่ครับ ร้านกาแฟผู้การเปิดอันนี้เปิดแปดนาฬิกาเหมือนเดิมใช่ไหมตามป้ายเลย
ครับ ครับ ครับครับเปิดแปดโมงถึงสิบหกนาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
แล้วก็มี ร้านยิ้มยิ้มใสพลาซ่า
นี่ร้านยิ้มใสนี่ก็ขายกางเกงยีนจากเกาหลีนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่ครับ
ครับ
อ่าบอกอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นรถอะไรครับเผื่อบางคนอาจจะไม่คุ้นชื่อ
เป็นรถ campervan
ครับ
campervan นะครับ
คล้ายๆรถบ้าน
คล้ายๆรถบ้าน
คือคนคนคนบ้านเราจะคุ้นกับคำว่ารถบ้านมากกว่า
รถบ้านนะรถบ้าน
อ่าใช่ครับ
ครับเป็นรถ campervan แล้วมียี่ห้อ อ่ากาแฟผู้การติดอยู่ข้างหน้าไปไปที่ไหนก็ทักทายได้นะครับเข้ามาพูดคุยได้
ก็คือ ต่างจากรถบ้านนิดเดียวตรงที่ไม่มีห้องน้ำในตัวแต่ห้องน้ำแบบนี้ก็ถือว่าสะดวกมากแล้ว
โอเคแล้วสะดวกแล้วครับสะดวกแล้ว
นี่ครับก็สบายมากครับครับก็ขอบคุณผู้การพนุษนาคเพชรใช่ไหมครับขอบคุณมากครับที่พาชมพาดูรถนะครับ
ครับครับ ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ